สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจั๊กจั่นโผล่คอมเมนต์หลังทนายนิด้าลุยปมคนสร้างเรื่องปมโลกสองใบของจั๊กจั่น อคัมย์สิริที่ถูกโยงเป็นสาวโลกใบที่สองของว่าที่เจ้าบ่าวเควัฒนาซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมานั้นมาจากอดีตผู้จัดการส่วนตัวที่ชื่อว่าอาบีเป็นคนปล่อยข่าวทั้งหมดในขณะที่เจ้าตัวอ้างว่าที่ทำไปทั้งหมดด้วยความเป็นห่วงจั๊กจั่นมากเกินไปและขอโทษทุกคนที่เป็นต้นเหตุและเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาจั๊กจั่นก็ได้ออกมาโพสต์ระบุว่าด้วยที่ผ่านมาทราบว่าอดีตผู้จัดการได้มีการนำชื่อจันไปแอบอ้างเพื่อเป็นการทำความเข้าใจที่ชัดเจนจันขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่าจันกับอดีตผู้จัดการไม่ได้มีการติดต่อใดๆต่อกันไม่มีการเกี่ยวข้องกันไม่ว่าในแง่มุมไหนทางนี้เพื่อเป็นการป้องกันการกล่าวอ้างเกี่ยวกับจันไม่ว่าเรื่องใดจึงขอชี้แจงไว้ให้เข้าใจตรงกันตามนี้ล่าสุดทางด้านของทนายชื่อดังอย่างทนายนิด้าก็ได้ออกมาโพสต์ระบุอีกว่าสำหรับคนที่สร้างเรื่องโลกใบที่หนึ่งที่สองให้ทั้งคุณเคและคุณจั๊กจั่นได้รับความเสียหายถึงเวลาที่ต้องออกมารับผิดชอบกับเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมเสียทีผู้เสียหายทุกคนทั้งที่ปรากฏในภาพและไม่ปรากฏจะเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสน.บางเขนในวันพุธที่จะถึงนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อเอาทุกคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับละครลวงโลกนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางอาญาเดี๋ยวมาดูกันว่ามีกี่ อี พี ซึ่งจั๊กจั่นก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ว่าขอบคุณมากๆค่ะพี่นิด้าหนูฝากด้วยนะคะในขณะที่ชาวเน็ตบอกว่าฝากแล้วก็ทิ้งมันเลยนะคะเดินหน้างานแต่งต่อมีแต่ความแฮปปี้แล้วมีเบบีไวๆนะคะจั๊กจั่นก็ได้ตอบกลับว่าเดินหน้าค่ะถึงเวลาที่คนผิดต้องออกมารับผิดชอบแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ